ครับ เรามาลงอวนกันครับ เนี่ย นี่เรามาค่อนข้างที่จะสายแล้ว ค่อนข้างที่จะสายแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรติดหรือเปล่านะ ปกติเราจะมาลงตอนที่น้ำเริ่มขยับลง น้ำอยู่แค่หน้าอกนะ เราก็ลงไว้อย่างนี้ แต่วันนี้มาสายครับ มาสาย น้ำมันค่อนข้างที่จะแห้งแล้ว เดี๋ยวรอน้ำขึ้นจะมีอะไรติดหรือเปล่าไม่รู้ อวนแบบนี้ก็ดีไปอย่างนึงครับ เราไม่ต้องแกะปูครับ อวนแบบนี้เวลามาติดมันก็จะมาติด ก็แค่มาติดเฉยๆครับ ไม่ได้พันกัน ยังไม่มีอะไรครับ ไปเรื่อยๆกันครับ โอ๊ย มายังไงเนี่ย อย่างนี้นะ ติดที่นี่ มีปลาเล็กติดตัวหนึ่งครับ อุ้ย มีปูครับ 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 ปูตัวหนึ่งครับ ตัวไม่ใหญ่มาก นี่ครับ เวลาพันมันก็จะพันแค่นี้ครับ แกะง่ายครับ ทำไมมันม้วนไปอย่างนี้ล่ะ เป็นยังไงเนี่ย โอ้ย เจอขยะเราก็สะบัดทิ้งได้เลย ฝึกหายแล้วครับ ปูครับ ปู ปู ปูครับ ปู เนี่ยครับ มามันก็แค่จะ มันแค่มาไอ้นี่เฉยๆ มันไม่ได้พันกัน แกะก็แกะง่ายครับนี่ ปล่อยก็หลุดแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้วปูตัวหนึ่ง นะครับ เราก็คัดไซส์ได้นะครับ ตัวไหนเล็ก ตัวไหนเล็กจัดเราก็ไม่เอา เล็กจัดๆเราก็ไม่เอา เอาตัว อะไรเนี่ย ขยะ ปู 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 อุ้ย ไอ้นี่ปูนี่ครับ ปูเลครับ ปูเลตัวนี้ อึ๊บ สะบัดเลยครับ นี่ ปูเลครับ หากุ้งยังไม่เจอครับ กุ้ง ที่กุ้งก็ติดนะแม่ อุ้ย หลุดเลย มีกุ้ง กุ้ง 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 กุ้งครับ กุ้ง นี่กุ้งมันจะมาติดอย่างนี้นะครับ นี่กุ้ง อุ๊บ นี่ กุ้งเลยครับ นี่กุ้งครับ กุ้งขาว กุ้งขาว กุ้งไอ้นี่ครับ กุ้งแชบ๊วย ก็ใส่ถุงผ้าไว้ก่อน ปูเล็กครับ ปูเล็กก็สะบัดทิ้งไปครับ สะบัดง่ายครับ ตัวไหนไม่เอาเราก็สะบัดง่าย โอ้ย เท้าติด ปู ปู ตัวเล็กปล่อยไปก่อน โอ้ย กุ้ง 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 กุ้งครับ กุ้ง กุ้งตัวใหญ่เลยตัวนี้ โอ้ย ได้ไหมเนี่ย โอ้ ตัวใหญ่เลยครับ อึ๊บ นี่ครับ โอ้ย อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจครับ ถ้ายังไม่เข้าถุง นี่ ใส่ถุงไว้ก่อนครับ ชุบรูดไว้อย่างดี สามนะครับ กุ้งสามแล้ว ถ้ามาตอนน้ำเริ่มโยกลงน่าจะดีครับ นี้มาสายครับ มัวแต่ไปส่งนักเรียนอยู่ ส่งลูกครับ มาเช้าไม่ได้ สงสัยต้องมาตั้งแต่ อุ้ย มีทั้งกุ้งทั้งปูเลยครับ อุ้ย กุ้งหลุดไป เหลือแต่ปู กุ้งตัวเล็กครับ กุ้งตัวเล็ก มัน 4 เซนครึ่งครับ มันรอดได้ 4 เซนรอดได้ กุ้ง หมดแล้วครับ หมดแล้ว รอบหนึ่ง รอบหนึ่งได้ปูประมาณ